สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไม้เนื้อแข็งเนี่ย เวลาที่ไม้มันแตกหด หรือว่า ไม้มันเด้งนะคะ ไม้มันจะเด้งออกจากเนื้อตะปูแบบนี้เลยเนาะ นี่ แต่ถ้าเป็นไม้สักอ่ะ มันจะไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของไม้เนื้อแข็งนะว่ามันจะเป็นประมาณไหน เพราะว่าที่โรงงานของเรานะคะ ไม่ได้ทำเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะศาลา ก็เลยทำเป็นตัวอย่างเอาเตียงมาให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ต้องพวกนี้นะคะ ก็จะต้องเก็บงานใหม่นะคะ อันนี้ก็ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม้มันดีดขึ้นมานะคะ ซึ่งมันสามารถหดได้กว่านี้อีกนะคะ นี่เห็นไหมมันดีดเด้งออกมาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ